ท่านท่านไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะ ท่านไม่รู้สึกตัวหรอก ท่าน หายใจ เหมือนหอบอ่ะท่านปิดตาตลอดให้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะท่านก็ได้แต่เออเออเออได้ยินเสียง นิดนิดนึงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านห่วงโรงเรียนมาก ท่านห่วงมากเลย
เสียใจนะทำตามอุดมการณ์ของท่านไม่ได้ มันเหมือนเป็นบาปในใจเราเหมือนกันนะว่า ฉันให้ส่งถึงเธอแล้วเธอทำไม่ได้เด็กที่อยู่ที่นี่ระดับมัธยมเราคาดหวังจากเราว่าเขาจะจบมสามแล้วเดินไปเพราะฉะนั้นสิบแปดคนนี้น่าสงสารสงสารเด็กแต่เราช่วยเด็กไม่ได้ คือแต่เดิมเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะผู้ปกครองเนี่ยประกอบอาชีพเป็น คนที่มาจากต่างจังหวัดก็มาประกอบอาชีพเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาประกอบอาชีพเป็นแม่บ้านทำงานตามโรงแรมที่พอโควิดระบาดปุ๊บตั้งแต่เดือน เมษาที่แล้วนะคะที่ผ่านมาก็เป็นอันว่า พวกห้างร้านเขาปิดตัวเองโรงแรมปิดตัวเองผู้ปกครองเขาต้องกลับบ้านเขาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาเด็กที่มีอยู่อะกลับไปเด็กที่เคยมาเข้าของเราเนี่ยปหนึ่งนะคะไม่มีเลย มีอยู่ห้าคน ค่ะแล้วส่วนเด็กชั้นอื่นเนี่ยก็ก็ลาออกเพราะว่าเขาไม่มีงานทำเขาไม่มีจริงๆอะเนาะขนาดตอนที่รัฐบาลให้ให้ สองพัน บาทอะที่โควิดอะ เราครูบอกเลยว่าให้เขาไป อย่าไปดึงไว้เหมือนโรงอื่น มาเนี่ยผมเป็นโควิดเอาไปเลยคุณพ่อเอาไปเลยเอาไปเลยนะคะแต่ถึงตอนที่จ่ายค่าเทอมคุณพ่อต้องช่วยเหลือโรงเรียนด้วยนะค่ะคือคงไม่มีอ่ะอย่างห้องครัว ไม่กล้าทวงเลยอ่ะคือมองหน้าเด็กแล้ว คนไม่มีเนาะมสองเหลือสิบแปดคนครูติดต่อโรงเรียนสันติราษฎร์ให้แล้วขอความอนุเคราะห์เพราะครูบอกเลยว่าโรงเรียนไปต่อไม่ได้ขาดทุน
สมัยก่อนผู้ปกครองไม่มีจ่ายเนี่ยนะคะ คุณหญิงคุณครูใหญ่เนี่ย ไม่มีเหรอเธอเรียนฟรีไป ก็ให้เรียนฟรีไป คือสมัยเด็กเยอะๆเนี่ยมันยังช่วยมีเรามีเงินเหลือใช่ไหมคะแต่พอมา ตอนหลังนี่ ไม่ไม่ไหวอ่ะ แต่ก็ยังดีนะคะที่ว่าในบางปีก็ มีผู้ใหญ่ใจดีมาบริจาคช่วยเหลือการศึกษาบ้างอะไรบ้าง เราเราเราก็ได้จากตรงนี้แล้วอย่างครูเนี่ยเงินเดือนก็ไม่ใช่มากเราจะไปลดเงินเดือนครู มันก็ไม่ได้หรอกเงินเดือนเขาน้อยอยู่แล้วเพราะงั้นเราก็ต้องหา จากที่อื่นมา โปะเงินเดือนให้ครูคือมันมันเป็นเรื่องยากนะ คืออย่างเอ่อค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันแพงตอนเด็กมากเรามีเงินเสียเรามีได้ค่าเราเรียนแต่พอเด็กน้อยเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ลดราคาให้เราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่มีเงินจะจ่ายโอ้โหแต่ละเดือนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะคะจะหาเงินตรงไหนมามาโปะเงินเดือนครู ค่าเทอม แต่ก่อนเราเก็บน้อยมากนะ เราเพิ่งมาเพิ่มทีหลังเนี่ย ของประถม สองพัน มัธยม หนึ่งพันหกร้อย แล้วรวมอีก ค่าเรียนคอมพิวเตอร์หกร้อย ก็ถูกแล้วแต่บางคนเขาก็ยังไม่มีให้อยู่นั่นน่ะ เราก็จนใจอ่ะเขาบอกเขาไม่มีอ่ะแล้วจะเราจะทำยังไงเราก็เข้าใจคือเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ก็แย่คุณหญิงท่านมุ่งมั่นมากเลย ท่านเคยพูดนะคะว่า ต่อให้มีเด็กคนเดียวฉันก็จะสอนแต่เสร็จแล้วท่านก็มาป่วยซะ อยู่ท่านอยู่โรงพยาบาลเนี่ยสองปีแล้วนะไม่เคยได้กลับบ้านเลยท่าน หายใจเหมือนหอบอ่ะเป็นคนหอบหายใจไม่ค่อยดีแล้วท่านปิดตาตลอดวันนั้นก็เลย บอกกับเด็กบอกเธอ เอาโทรศัพท์แนบหูคุณหญิงหน่อยสิครูจะพูดด้วยก็บอกว่าให้ ให้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะโรงเรียนก็ไม่ต้องเป็นห่วง ท่านห่วงโรงเรียนมาก ท่านห่วงมากเลย ก็เลยบอกว่าให้ให้คุณหญิงนอนให้สบายเถอะแต่ท่านจะ รับรู้หรือเปล่าอันนี้ไม่ก็ไม่ทราบนะคะเพราะเราไม่ไม่เห็น ท่านก็ได้แต่เออเออเออได้ยินเสียง นิดนิดนึงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครูก็มาจากศูนย์แล้วคุณครูใหญ่ท่านก็ให้โอกาส แล้วท่านก็ส่งครูเรียนแล้วท่านก็ถ่ายทอดทุกอย่าง แล้วมีหลายคนเพื่อนครูว่าที่นี่ให้เท่าไหร่ไปอยู่กับฉันไหมครูบอกไปไม่ได้ เพื่อนครูมาครูบอกผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาให้โอกาสฉันผู้หญิงคนที่มาอายุมีอายุน่ะเขาให้โอกาสฉันแล้วถึงวันนี้ฉันจะไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย มันพูดพูดแล้วอยากร้องไห้นะมันเหมือนกับ มันเป็นบ้านของเราอะเราอยู่ที่นี่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันใจหายนะเท่ากับครูอยู่ที่นี่มาหกสิบปี ตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียน ทุกวันนี้ยังนึกเลยนะครูใหญ่เคยพูดกับครูว่าวราพร ครูจะเลิกทำโรงเรียนก็ต่อเมื่อไม่มีเด็กสักคนเดียวแล้วเราก็มานั่งนึก เด็กต้องร้อยสี่สิบคนคุณครูขาไปไม่ไหวแล้ว เสียใจนะทำตามอุดมการณ์ของท่านไม่ได้ มันเหมือนเป็นบาปในใจเราเหมือนกันนะว่า ฉันให้ส่งถึงเธอแล้วเธอทำไม่ได้อะ
ได้คุยกับเด็กน้อยบ้างไหมครับว่า
ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยไม่อยากบอกเด็ก ค่ะหลุดไปนิดนึงเด็กบอกคุณครูบอกมามีนัยยะไม่พูดไม่อยากพูด สงสารเด็กแต่เราช่วยเด็กไม่ได้เพราะเรามันไม่มีแล้วว่า ไม่ต้องถึงปิดประตูหนูแค่ตอนนี้มองหน้าเด็กเราก็ มีความรู้สึก เราเสียใจเนาะเราส่งเขาไม่ถึงฝั่ง สำหรับเด็กมสอง
ใจหาย ใจหายนะคะบางทีนั่งนั่งมองแล้วเออ เราเคยอยู่มาพูดถึง ตัวครูเนี่ยนะ จะอยู่โรงเรียนมากกว่าบ้านด้วยซ้ำนะอยู่ที่นี่มาหกสิบห้าปีคือเราไม่อยากจะจากไปเลยนะ เราอยากจะอยู่กันรักกันเหมือน เดิมอ่ะ อยากจะอยู่อยู่แล้วมันอบมันอบอุ่นดี
ถ้าพูดถึงโรงเรียนวรรณวิทย์หนึ่งการให้โอกาสเด็กโดยไม่ได้เลือกว่าเธอจะมาจากครอบครัวแบบไหน ฉะนั้นโรงเรียนให้โอกาสเธอ ให้เธอก้าวไปข้างหน้าพูดถึงโรงเรียนวรรณวิทย์นึกถึงคุณครูใหญ่ท่านให้ให้ทุกคนให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ถ้าลูกศิษย์ประสบความสำเร็จนั่นคือความภาคภูมิใจของท่านพูดถึงโรงเรียนวรรณวิทย์ นึกถึงบ้านหลังที่สองที่เราไม่สามารถหาความอุ่นจากโรงอื่นได้เท่ากับที่นี่คุณครูที่นี่รักเด็กนักเรียนเหมือนลูกมันยิ่งกว่าลูกศิษย์พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นลูกศิษย์บางคนจะเรียกคุณครูที่นี่ว่าแม่เรียกจากใจจริงไม่ได้บังคับให้เรียกนะคะ พูดถึงโรงเรียนวรรณวิทย์ต้องนึกถึงว่าโอ้ฉันจนนะฉันก็มีโอกาสได้เรียนเพื่อที่จะได้ยกระดับชีวิตฉันขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโรงเรียนวรรณวิทย์เป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสเด็ก โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะน่าเสียดายขอพูดสุดท้ายว่าน่าเสียดายที่เด็กรุ่นหลังจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับ สิ่งดีๆแบบนี้อีกค่ะ